จะบอกอะไรกับเรานะคะ คุณจะสมหวังไหม ใบแรกนะคะ ไพ่หมายเลขเก้าสิบเอ็ด ใบที่สองนะคะ ได้หมายเลขหกนะคะ ใบที่สามหมายเลขยี่สิบเก้า และใบสุดท้ายนะคะ หมายเลขเจ็ดสิบค่ะ โอเคนะคะ คำตอบนะ ก็ต้องบอกว่านะคะ สุดท้ายแล้วความรักของคุณน่ะจะสมหวังนะคะ ถึงแม้ว่าในตอนนี้น่ะจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันเนาะ เพราะดูเหมือนกับว่าความสัมพันธ์มันถูกแบ่งใช่ไหมคะ มีเรื่องงานเรื่องครอบครัวนะคะ หรือว่าเรื่องอื่นๆนะคะ เข้ามาทำให้ทุกอย่างมันดูเหมือนกับว่ามันอาจจะไม่ราบรื่น แต่ว่าการที่คุณและเขามาเจอกันนะคะ มันก็มีเรื่องของพรหมลิขิต มีเรื่องของโชคชะตานะคะ นำพาให้มาเจอกัน เพราะฉะนั้นแล้วสุดท้ายคุณและเขาก็จะเดินเคียงข้างกันนะคะ แล้วก็ฝ่าฟันอุปสรรคไปด้วยกัน จนกลายเป็นความรักที่มั่นคงในที่สุดนะ